เห็นรูปปั้นฮาจิโกะแบบนี้ก็แน่นอนว่าวันเนี้ยมาที่ชิบูย่า Shibuya tokyo มันแบบโอ้ยคนเยอะมากเนาะดูคนดิเนี่ยอย่างกะมด มันไม่มีที่อื่นไปกันแล้วไงเนาะ คนแม่งจะเยอะไปไหนเวียนหัวมาก คือเรื่องของเรื่องอ่ะ จะพาเด็กมากินข้าวที่ร้านคัตสึโอะโชคุโดค่ะ เป็นร้านที่ป๊อปมาก ร้านเปิด 10 โมงแต่คนก็คือมาเข้าแถวตั้งแต่ 9 โมง แถมทางร้านก็ยังมีกำหนดอีกว่าวันนี้ฉันจะขายแค่ 100 ชุดเท่านั้น และวันที่อีฉันไปก็คือหมดตั้งแต่ 11 โมงเช้า ก็คือไม่ต้องไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร งั้นไปดูวิวบนชิบูย่าสกายแทน มีเงินก็เข้าไม่ได้ค่ะ เขาไม่มีบัตรขายหน้างานค่ะ ต้องซื้อตั๋วออนไลน์มาก่อนนะคะ จองวันและเวลาที่จะมาให้เรียบร้อยค่ะเธอ เดินเล่นไปค่ะ เดินเล่น
まだ来たねんけど。
痛い。ガチャポン。
渡してもらったから。
昨日も行ったよ。今日も行くの？
まあいいよ。
見るだけでする？
さあ、10分あるか確認しながらいけない。あ、ちゃんと
เอ้า ไหนตกลงกันว่ามาดูอย่างเดียว แลกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วอะเฮ้ย ดูความตาเป็นประกายของเขาสิคะ แฮปปี้ขนาดไหน
早速買いまくるよ。お金を大事にしない。
อียูก็น่าสลดไปนิดนึง
よし。
日本に何しに来たんですか？
ガチャポン買いに来た。
そうですね。
一応。
และนั่นก็คือคำตอบของเด็กชายอิสระ ก็เอาไปค่ะ ไม่เป็นไร นานๆมาที ก็ไม่ทีนะ นานๆทีเหมือนกัน ลูกแฮปปี้แม่ก็โอเคค่ะ